สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องพาข้าว มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ ตำเส้นเล็กครับพี่น้อง ตำเส้นเล็กหมูยอ น้ำปลาร้านัวๆครับพี่น้อง มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ ผักกับก็มีผัก ชะอมครับพี่น้องผักกันจองมะเขือ ผักสลัดครับ เทื่อแรกครับพี่น้องตำเบิ่งเทื่อแรก บ่เคยได้กินจักเที่ยเมนูนี้ ชีวิตติดปลาร้า ชะอมครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอิ้น ผักขาเด้อครับบางคนเพิ่นก็เอิ้นผักเน่า เอิ้นได้หลายอย่างครับ จวดขนาด เส้นยาวเหยียดเลยพี่น้อง เหนียวนุ่ม เผ็ดมาก อิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บ เผ็ดสะใจขนาด อุ้ย เทื่อแรกครับพี่น้อง ตำเส้นเล็ก แซ่บคักพี่น้อง นัวปลาร้าดีคือหยังนี่ กับหมูยอครับพี่น้อง ใส่ไปนำ ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บางคอมเมนต์บ่เห็น อาจจะบ่ได้ตอบไปเนาะพี่น้อง มันหลาย เดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันหลายแล้ว อาจสิตอบบ่ทัน หรือบางเทื่อมันก็บ่เห็น มีคอมเมนต์ใหม่มา คอมเมนต์เก่ามันก็หายไปพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ